นี้มี Q&A จากลูกค้า Nysse Home Decor มาถามพี่เบลกันค่ะ มีขนาดพื้นที่จำกัดจะหาเฟอร์นิเจอร์ได้มั้ย
ได้สิ สบายมากเลย เราอ่ะมีทีมออกแบบตกแต่งที่จะช่วยเข้าไปหน้างาน แล้วก็เข้าไปช่วยดูว่า คุณควรจะแต่งผนังยังไง หรือคุณอาจจะใช้แบบเฟอร์นิเจอร์เก๋ๆ แค่ชิ้น 2 ชิ้นอ่ะ มันก็ทำให้ look อ่ะมันดูเปลี่ยนแล้ว
มีงบ 50,000 บาท สามารถมีโซนต้อนรับเก๋ๆได้มั้ย
ได้สิ ง่ายมากเลย 50,000 บาทก็คือสามารถแบบใช้อาร์มแชร์เล็กๆ 2 ตัว กระจก 1 ชิ้น เคาน์เตอร์ประมาณหมื่นกว่าบาท แล้วก็มีเก้าอี้สักตัวละพันกว่าบาท ตั้งสัก 2 ตัวหรือ 3 ตัวเพื่อแบบรับลูกค้า ในพื้นที่แบบ5คูณ3ก็สามารถใช้งบสร้างพื้นที่เก๋ๆได้
ควรใช้โซฟาวัสดุไหนในการตกแต่งพื้นที่ดีคะ
เรามีหลายวัสดุมากขึ้นอยู่กับ mood and tone เช่นสมมุติว่าลูกค้าเนี่ยตกแต่งแนวมินิมอลเราก็ใช้ขนแกะ texture ขนแกะแบบตัวนี้ก็ได้ หรือถ้าตกแต่ง luxury ใช้เป็นแบบกำมะหยี่ หรือถ้าเป็นแนวมีสไตล์นิดนึงก็ใช้แบบชาร์ตที่เป็นแบบสีน่ารักน่ารัก เช่นแบบ polka dot หรือเป็นลายที่เป็นลายทาง สีขาว สีดำ เพื่อทำให้ดูแบบมีสไตล์มากขึ้น
ระยะเวลาการผลิตเท่าไหร่ ควรสั่งล่วงหน้านานแค่ไหนคะ
ประมาณ 30-45 วันค่ะ หรือถ้าลูกค้าเร่งงานเราก็สามารถผลิตให้ได้เร็วกว่านั้นค่ะ